โอ้ย งามหลาย สวยมาก เฮ้ยเกิดข้างกัน ปาดแพ็กสาม หมู่เดียว
เกือบสิบ
เกือบสิบผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้องของมิวหน่อยกับของบ่าวขอนโอ้ยสีตาเต็มๆจ้ะพี่น้องมีแต่เห็ดงามๆจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะมื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดจ้ามาพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ เขาก็มาทางไม้ผู้บ้านน้องเมกตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าเนาะ
แม่ครับผม
เดินทางกับบ่าวขอนกับแม่แซมคือเก่าจ้ะพี่น้องอู้ก็บรรยากาศเบิ่งแน่
หมอกลงเนาะ
หมอกเต็มเลยเนาะแต่ว่าเขาก็มาตั้งแต่เช้ามืดพุ่นละจ้ะ
อาจจะเที่ยงคืนนะไม่นานเนาะเวลาเดิมพอแล้วครับผม
แม่นจ้ะ ไปลุ้นนำกันจ้ะว่าสิโศกสิมันปานใดไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม
ดอกแรกแหกมันมื้อนี้จ้า ข้าวดง โอ้ยมีแต่ใส่มินิเนาะ
แม่ครับผม
พุ่น
ขึ้นภูเก่าครับพี่น้อง
ขึ้นภูคือเก่าจ้ะ
เวลาเดิม
ได้ล่ะแค่มาเห็นอืม
นี่จะนี่ นี่ครับ
ไปโอ้ย
นี่นะ
นี่จ้ะ
ถึงมาเวลาเก่าครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา
อืมจ้า นี่ละขึ้นมา สิ่งนี้ละขึ้นหอดนี่ กำลังหาเห็ดฝนมาอีกแล้ว
เวลาเก่าคนเลยเนาะไม่น้อยเนาะ ถึงสามเวลาเก่า
จ้ะอันนี้
ก็แล้วบ่
ไปแล้ว ตามกลาง สายฝนอีกคือเก่า ตรงนี้ กำลังเห็นเห็ดเนาะ
แม่ครับผม
เห็ดก็บ่เห็นฝนยังมาตก เห็ดยังดอกหน่อยดอกดำ
แม่ครับผม
ใส่มินิ อืม เห็นแห้งเพิ่น เพิ่นแห้งบ่ได้เด่น เอาดอกนี้ถูกเจาะ เอื่อยหมู่บ่ หมู่กับหมู่มาน้อยนึง ดอกนั่นคืออยู่ไกลหมู่
เถอะ ถ้ามีหมูคนนี้ใช่
ฝนก็ตกออกก็ออกหกๆโอ้ย เสียงอะไรเนี่ย โอ้ยตัดเลยเนาะ
นี่
ตีนหักมาดอกหนึ่ง โอ้ ไปบ่
โอ้
ไปบ่ได้
ยังไงก็ว่างานของทางล่างแต่ก่อน
เก็บเอาเลยเนาะ สวยอยู่จ้ะ โอ้ยดอกนี้เปิดใบใหม่ออกพัดลมจ้ะ ไทย ลำบากไงเนาะ
ไม่ก็ลง
ยามค่ำฝนมาตกอีก โอ้ขายาวเนาะ เพิ่น แก่งนี่ แต่ขายาวๆอยู่
ใหญ่ขึ้นมาแน่ว่าถ้าเก็บมาแบบนี้
แม่นบ่
อืม
หน่อยเลยจื้อบ่ได้เด้ มาค่ำ มาดึกมาเมื่อ
อืม
เอาไงดี
อืม
สองสองนั่นดิ
เอาตัวนั้นก่อนหนึ่งหาไม่หน่อยนะ
เอา แม่บ่เห็น พุ่นดอกหนึ่งทาง แม่เห็นแต่ดอกใหญ่ๆสิแล้ว ขายาวๆ อู้แม่นบ่ตัวนั้น นี่สอง สองสอง เอ้ากายบ่กายดอกนี่
อืม เอ้าคือตอนนั้นไม่ไหนใช่
ผู้ตายตายดอกหนึ่งผู้เก็บเก็บดอกหนึ่ง อืมนี่สองดอก เก็บหมด
เอ็มอาร์
อืม เอ้ยคือจังมีอยู่นี่ดอกเนี่ย
อืม อืม
เอ๊ะนั่นล่ะ
อยู่ดินี่
ตรงเฮ็ดเพิ่นก็คอเฮ็ดแห้งบ่ได้เด้หมวกเพิ่นหลุดแล้วนี่
คือน่ะ อยู่ไหน
อืม
พี่พี่
เอา
ท่านเหมือนเดี๋ยวจะต้องถ่ายนิดหน่อยนึกว่าไม่นานถึงยังมา
มันบ่บอก แต่ว่าแต่ปิดแล้ว มันหน่อยบ่เห็นเนาะ
เรายังสวยงามมาก โอเค
เอาเฮ็ดแต่ตาเสยแล้ว เห็นปะ
นี่
ไหน
ตั้งตา
โอ้ เป็น มันดอกใหญ่แน่เนาะ
นี่ครับผม เปลี่ยนมุมครับพี่น้องไกล เฮ้ยเดินไม่ได้
ไปอีก
นี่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 
เฮ้ย
นี่นี่ไกลเขาหน่อย
โอ้ย ไหนเนาะ
นี่เด้อไกลงามมาหน่อยหน่อย
นี่ บ่
นี่
ดีดอกใหญ่
หน่อยหนึ่ง
มันเป็นยามกลางเว้นแจ้งกว่านี้ก่อน โอ้ย อ่ะกุศะ เบิ่งหัวเห็ดกับหัวหมากอันนี้บาดนี่
คือกันนะ
เล่งใส่แต่บักอันนี้
หมดนะ
หมด
ตื่นจะเด็ก
โอ้ย มันคือคนตัว คนมันตื่นแต่เด็กเนาะ บ่ใหญ่ปานใดแต่ก็ ถือว่า
ออกลายเนาะ
ได้เนาะ นั่นจ้ะ นี่ นี่นี่นี่หลายดอกเลย โอ้ยเขาหอบนะเดี๋ยวเอานี่ก่อน ลัดทางเจ้าของไปบ่ได้ นี่คือ สองดอก แม่นบ่
ไม่ได้ดอกไงทางที่
ไหน แม่บ่ค่อยเห็นเด้อ ดอกหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่ โอ้ยคืองามจัง แพ็คคู่
นี่ดิตัวตัวนี้กันนี่นะ
เห็นเนาะ เห็นแต่ดอกใหญ่ๆติ คนตาดี บ่ได้ตัดชับๆคือ อัน เพิ่งแดงคำเนาะ
นะครับผม
นี่ น้ำ
ผมเคยโดนปลา
ข้าวดงจ้า นี่ก็ สวยมาก ดอกนึง แจ่งดีบ่ล่ะในเกาะ
เจ๋งครับผม เอ๊ะ
สามบ่ สามบ่
ดอกบัวใหญ่คืออยู่น้องจองบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
บาขอน
นั่นแหละ
นี่ได้ไหมเนี่ย
อืม
ในสำนึกมาเห็นผลอีกดอกหนึ่ง
เออ
ทำไมนางลงมาเห็นมันไม่ได้นะ
ดอกหน่อยดอกดอกอันนี้โอ้ยอยากออกก็ใหม่อีบัดนี้
น้อย
นี่ดิ
ยังเลยไปซื้อ
สองดอกนะ
ไปเห็นกันเลยพี่น้องเมืองดอกแบบนี้นะ
อืม
เมื่อใดเนี่ยสูงๆคือน้องจองนี่
จ้า อืมน้อยๆบ่ได้
เอามาได้นะ น้อยแห้งนะมันนะนะ
อืม เกือบโดนบ่ นี่ดอกหนึ่ง ตาเฮา เอ้า
เดี๋ยวมัน
ลองดอกมันบ่ มีอันคอนทับ อ้อนี่ดิ นั่นจะวางตาใส่
โอ้ครับ ว่างตาครับ
น่าสิว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
กองเด็กน้อยนะ
พี่ดอกหนึ่ง
เอ้าทุกคนระเบิดดอก
ใช่เห็นบ่
นี่ดิ
พี่น้อยบ่เห็นดอก
คือคนละดอก
ออกไกลหมู่คักเด้ดอก เฮ็ดหยัง ละโงก
ให้ละงก
ขาวหรือเหลือง
ขาว
อืมขาว ที่เราเก็บไว้ แม่นอยู่จ้ะมีรูปดอก นี่
อืม มาหิวข้าวแต่ตีตีห้า
เนาะ อืม
ตีห้ายังมืดคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง
คือเนาะ
แม่นบ่ครับ
ช่วงฝนฝนออก
ป่านำแล้วเนาะ
แจ้งมาจื่อบ่ได้ซ้ำจักเก็บเท่าใด
อืม ย่างวนอยู่วันเก่าพี่น้องตอนนี้
กลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะจ้ะ เห็ดมันก็ออกแหน่อยู่เนาะ
คือเรา ย่างบ่ถึกหม้องเราก็บ่เห็น
แต่เพิ่นหาดอกน้อยซื่อๆจ้ะเห็ดก็ได้ อืม นี่ก็แม่จังว่าเห็ดแน่ ดอกงาม นี่
อืมมา นี่ครับ
ฮะ
นี่นี่
อืม อืมแต่ในนี่บ่
นี่แต่คอนทับข้างในอีกครับ
เดี๋ยวนั่นดินั่นดิ เดี๋ยวเขาจังอัน
ใช่
นี่ นี่หัวดำดำ นี่เนาะอวบอยู่เนาะ
ตีหน่อยฮะ
เอาโลดเอาได้อยู่ เอา เจ้าก็มินิ
อืม
เพียว เกิน ดิ ดิ ดอกใหญ่ เห็นไหม ออกหกเนาะ
นี่สิ
อีมันจะอยู่หกโอ้ยโอ้ยมือก็สาวบ่เด้อ เอากันเลย
สุดแขนแต่ก่อนแล้วพี่น้อง
อะไร เอ้า อู้จังสิแหน่ ดอกเห็ด พี่ทางพี่ โอ้ย อืม สาม โอ้ตัวนั้นกิโล เดินเคลียร์ตะวันเนาะ
นี่นี่มาเอามา
ไหน
นี่นี่ ไฟตะกอน เอาได้ปะนี่
นี่
อืม
คุณนะคะเฮ็ดตัวทางไหน
เปลี่ยนมุมกัน
จ้ะ นี่ดอกนึงนะ เออ หาอย่างนี้ ไหน
นี่ตามนี้
ไงเนาะ เก็บมาหวานจ้ะ เออเป็นนี่แหละ เลี้ยงขาลาย นี่เนาะ
นี่ครับผม
ดอกงามเลย ปาด ได้แต่รุ่นนี้สิขึ้นตาอยู่เนาะ
นี่ครับผม
ผมตั้งแต่ที่นี่เนาะเห็นไว้เพิ่นสิใหญ่บ่ เป็นบาปที่เราเห็นไว้ ตุกปุกแต่นั่นดิ นี่น้องนึง ข้าวดงจ้า นี่ ปาดขาเพิ่นเนาะ
นี่ครับผม
ได้แต่รุ่นนี้เด้
งามเนาะ
แม่น เก็บจังได๋ก็บ่ขึ้นตา รุ่นน้อยๆนี่ เอ้า ตรงนี้เนาะก็มีเนาะ ให้อีก เปิดไว้เบิ่งขาบ่
นี่ครับผม
สาม มีดอกหนึ่งคือหลบข้างหลัง นี่นี่ มือออกสิเหยียบมือ
นี่ เกือบเหยียบข้างใน
เกือบ โอ้เป็นดอกหอยเนาะ
เอาน้ำหอมเชียงใหม่เลยเนาะ
บ่แม่นหอมเชียงใหม่นี่
นั่นเหรอ หอมยัง
หอมเชียงใหม่กับใบใหญ่ๆนี่ตัว นี่ ข้างหลัง
นี่มาตะกอน เริ่มจับได้ขึ้น
ออกเป็นยอมเนาะ
อย่าลืมไม่ได้ ไปสองของเรา นี่เราฟังสิ โอเคฟังเสียงโอเค
ใส่สายตาสอดส่องดอกน้อย นี่ดิ เอาเลยได้ซ้ำ มันมาน้ำกลดเมื่อวานนั้นเท่าจงไว้บ่เหลือเลยจ้ะ
บ่เหลือ เป็นดอกน้อยก็มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
นี่
ดูมา
แม่นดอกนึงเนาะ
ดอกน้อยแฮะ ปาด ขาคือยาวสวยแท้ เบิดบ่ แดงขาลาย ออกไกลๆหุ่มเดียวกันเลย
นี่ครับผม
กับเขาดง ปาดดอก
งาม
ดนดนสิพอแดงลาลายบรรยากาศในป่าหาเห็ดมื้อนี้จ้า หลังจากฝนตก โอ้ยหมอกลงหนาขนาดจ้ะพี่น้อง พุ่นนะ บรรยากาศในป่า บรรยากาศดีแห้งจ้ะ เอ้าสวยมาก อุ้ยจีหน่อยเพิ่นเนาะ
นี่ครับผม
นี่แล้วก็นี่ ขายาวๆได้อีกปาด
ที่บอกตามาใส่อยู่เนาะ
น้องนี่เลย
งามเยอะผุนจะผุนอีกเด้ตาไหนอีก
สองดอกเดียวบ่แม่นบ่
ผุนฟังผุนอีก
บ่
ก่อนจะมาถ่ายอยู่
อืม เป็นขาลายจ้ะ ได้อีก สองบ่ โอ้สี่ผลตัวนี้
เอ๊ะ
นี่ดิห้าผล แต่ขอนปาดมาดู เอ้ย หมู่เดียว
เกือบสิบ
เกือบสิบ
จะได้ก็แม่นมาแล้ว
นี่ เฮ็ดคือกันเลยก็น่า สวยงามมาก
แมงคาลายครับผม
จ้า มาใส่กันจ้า โอ้ งามหลาย เป็นขาลายจ้า จุ่มนี้งามแม่อู้หนาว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 
หมอกลงเห็นนะ
โอ้ย
หมอกเลื่อนฝนบุญ
ยางฝนแล้ว
อย่างฝน
เฮ้ยมาเห็นแม่นแล้ว
นี่ดิไม่เหงา
แม่นจ้ะอันนี้ก่อน ตัวนั้นน้อยยังเนาะเอาไว้
นี่ก่อน
นี่ค่ะ มา เฮ้ยเกิดข้างกัน <laughs> กับเขาดง
อืม อยู่นำกันแนวใดนี่
<laughs> อู้ยพุ่นน่ะเฮ็ดเพิ่งเขาดงก็เต็มอยู่
แอบคบกันเด้นี่
อุ้ย เขาดงก็มีอีกนั่นเองโอ้ย อุ้ย เกิดน้ำกันไหม
มันแอบคบกัน
อุ้ยอุ้ยเหยียบ นี่ แอบคบกันแบบบ่บอก
ไม่ต้องเกิดนำกันนะ
รู้ความลับหมดแล้วแหละ อืม เดี๋ยวเด้อค่อยๆ อืม
อืม
เขาดงกับแดงขาลายเกิดน้ำกัน
ก็ติดกัน
นี่นี่ <laughs> อู้ปุ่นดอกนึง อู้แดงขาลาย นี่ดิ
ว่าก่อน
นี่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  อู้ทองห่อ <laughs> กินเขาแล้ว นั่นน่ะ กินเขาแล้วเมี่ยงเขาไปบัทันหอดเนาะ อืม
สามดอกนะ
โอ้เขาดงก็มี
คนที่ข้างในก็มี
นั่น
ออกกันเลย
นั่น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  โอ้ยกินเขาแล้วตาจึงตอบเฮ็ด
ก็บอกกินได้เลิกๆมันเนาะ
<laughs> อืม เอาเอาสีแดงก่อน สีแดงแนมไง ลองเลย
คนน่ะเบิ่งขนมข้างในดอกนะ
อ่ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวคนต้อง
โอ้
อืม
ย พูดออกนี่
อืม
<laughs> เดี๋ยวเขาดู บ้านนี่สอบโอ้แดงขาลายก็มี
อืม เดี๋ยวขึ้นมานำกันเลย
ออกน้ำกันเนาะ อืม เกิดโฮมเดียวกัน มืออื่นที่อดได้บ่ละตะกล่องว่าสิบ่มา อุ้ย ยานอดบ่ได้อู้อู้สิเขาโดนอยู่สิก็ไม่อ้อเดี๋ยว
นี่
นั่นนี่ดอกใหญ่นึง นี่ อู้แดงขาหลายดอกนึงที่ถ่ายรูป สามดอก นี่เดี๋ยวเขาดง อืม อู้เกือบเหยียบ เขาดงก็บ่ได้ถ่ายรูปมันนี่ ดอกน้อยๆถึงมือแม่หน่อยเอาก่อน เอาตัวนี้ คือเห็นแต่หมูออกไปแงง
ถ้าคือพิมพ์นี่ดิ
พี่พี่
นี่เอาตัวนี้เอาอยู่
น้อยแห้ง แค่มืออื่น ปาดแพ็คสาม โมเมนแพ็คคู่ อือหือ สวยมาก นี่ดิ เข้าดง ออกด้วยกันเลย ส่วนหมากมืดก็ค่อยได้เก็บภาพด้วยเนาะตะกองเนาะ
ไหมครับผม
ทีมกันขึ้นเลยตัวนี้ เขาดงมูนี่จ้ะ งามแห้งมีบ่ตะกล่องทางพุ่น
นี่ครับผม
ขาเนี่ยนี่นะมีน้อยมักแห้ง ขาอวบๆนี่ เฮ้ยตะกล่องมันตุ๊กตามาเบิ่งเอาเนี่ย เออเนาะ ดอกน้อยเพิ่น ขาขาวจั๊วะ หือคือมัว เบอเบอ
ต้องโฟกัส
กล่อง เออ ถ่ายให้เบิ่งแต่ดอกงามๆแต่กินแต่อยากนั่น
ดอกไม้เขาก็เป็นไหวนะ
จ้ะ มีอีกบ่
ไปเลย
ไหน ไม่เห็น โอ้โอ้ยผิวแท้คือต่างกันแต่ก็วางหัน
ดอกมันคือคล้ายในเนาะ
เออ
ใจจอยครับ
ดีนั่นอยู่ใต้ตองนั่น มาเห็นแต่ขาเพิ่น
อืม มันเหยียบลมไม่หน่อยอยู่หัน
บ่เห็น เออเออ งามแฮง ป่าบ้านน้องเม็กแต่ว่าเป็นภูสูงเพิ่นเด้อจ้ะบ่แม่นป่าบ้าน
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะ
ครับพี่น้อง
สองตานี่ของบ่าวขอนเนาะเก็บนำกันเด้อจ้ะพี่น้องสองตานี่เป็นของมิวหน่อยจ้ะปุ้ยผลงานมื้อนี้
แม่ครับผม
เก็บเห็ดสองสอง สี่ตาจ้ะพี่น้องผู้จองมันสุดยอดจ้ะก็สิได้พากลับบ้านจ้า จ้าผลงานกับป้าเฮ็ดมื้อนี้ก็ถือว่ามาเนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่นครับผม
หมิวน้อยก็ขอขอบคุณจากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้ะเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
มื้อนี้มาเด้อจ้าเดินทางขึ้นภูเนาะ
แม่นครับผม
สองสองสี่กระตาจ้ะสองเมียวหน่อยกับสองบาวคอนเก็บน้ำกันจ้ะไปกลับบ้านจ้า